มีหยังอีหยังอยู่ในผ้า อุ้ยหนูตีหนูตี ผ้าจิขาดเด้ ไอ้ลาพ่อหยังลูก เกือพ่อหยัง หนูตีหนูหรืองู ฮะ ไอ้เฮ็ดกันเฮ็ดกันเฮ็ดน้อง มึงออกมาสาคูมึงอะออกมา มันสิฮู้อีหยังนั่นน่ะสาคูนั่นน่ะ งูสิตอดออกมา เกิดมาเบิ่งดูลูก เร็วเกิดเก่ง เกิดเก่ง เกิดหมาพาน มาเบิ่งลูกเธอมาเบิ่งเร็วเร็วเร็ว สาคูถอยสาคูครูถอยให้น้องเขามาเบิ่งเร็วๆมึงอะ ออกมาเลยมึงอะมึงบ่รู้อีหนูอีเหนียงเลยออกมา กลัว เอ๊ะ อืม อืม มันต้องเป็นหนู มึงดูลูกมึงดูมึงดูหนูบ่หนูบ่ลูก หนูหรืองู เก้อ เก้อหนูหรืองูมึงดีๆมึงดีๆ มึงดีๆเร็วๆย่าน <laughs> ย่านพี่คู่กัดพี่คู่ถอยมาเร็ว คู่ กลัวหยัง กลัวหยัง มึงดูมึงดูมีหยังน่ะมีหยังอยู่ในพานน่ะลูก มึงดู ฮะ มีหยัง เห็นบ่เห็นบ่ อย่าโกยอย่าโกยโกยหยัง มันเดียวหูมันน่ะหูมันน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไทเกอร์หมาพาน ไทเกอร์หมาพาน เก่งที่สุดเลยตะขาบก็เห็น งูก็เห็นเต่าก็เห็นปูก็เห็น ไทเกอร์หมาพานจับได้หมดแล้ว เก่งที่สุดเลย บอกนี่นะบ่รู้เรื่องหยังแรงขามหัวงูเฉยหมดแล้วนี่ เฉยเฉยเฉย เกิดมาลูกแล้วไปไปบ่มีดอกไป